อำนวยการโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา วัดเจดีย์ศรีมงคลวรารามพระอารามหลวงที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสท่านอาจารย์พระมหามนูญ นะครับจิตตปรินายโก นะครับซึ่งทำ แผนกสามัญศึกษานะครับ ศูนย์พระ11นะครับในนามของจังหวัดศรีสะเกษหลวงพ่อพระครูประสิทธิคุณวัฒน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนพระวิทยธรรม นะครับ โรงเรียนวัดบ้านปลาเดิดนะครับแล้วก็รอง เจ้าคณะอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับแล้วก็พร้อมทั้งท่านพระเถรานุเถระคณะครูบาอาจารย์ ในนาม คณะผู้บริหารคณาจารย์นะครับโรงเรียน พระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาโรงเรียนศรีเกษตรวิทยา นะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษก็ขอน้อมถวายการต้อนรับ คณะผู้บริหารนะครับ และก็คณาจารย์จากโรงเรียนพระวิทยธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย นะครับซึ่ง ได้ให้เกียรตินะครับได้มาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดศรีสะเกษศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำความสามัคคี ดังนั้นวันนี้จึงขอต้อนรับประทับใจ ใจชื่นบาน ผู้บริหารโรงเรียนพระจตุธรรม นำศึกษา จากเชียงรายได้มาเยี่ยมเปี่ยมเมตตา ชาวศรีเกษตรวิทยาพายินดี พระครูวิจิตรสุนทรธรรมคือผู้อำนวยการศาลศักดิ์ศรี ครูอาจารย์งานสอน ทุ่มชีวีพระเนรมีความเก่งกล้าพาคุณธรรม เพราะฉะนั้นในส่วนของโรงเรียนศรีเกษตรวิทยานะครับตามที่ ได้รับชมวีดิทัศน์ไปแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับความอุปถัมภ์จาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นะครับซึ่งถวายความอุปถัมภ์และพระองค์ก็ได้ เสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีทอดผ้าพระกฐินพระราชทาน นะครับในส่วนของสภากาชาดไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2558 ณ วัดเจดีย์ศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง ดังนั้นก็ใน ตั้งแต่ปี 2519 ที่ผ่านมานะครับตามที่รับชมวิดีทัศน์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเกษตรศรีลาจารย์นะครับรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและก็อดีตเจ้าวาดวัดศรีมงคลวรารามพระอารามหลวง นะครับได้ เป็นผู้ริเริ่มนะครับดังนั้นจึงถือว่า ชาวศรีเกษตรวิทยานะครับในวันนี้ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะผู้บริหาร นะครับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจากจังหวัดเชียงรายนะครับดังนั้นก็ขอถวายการต้อนรับนะครับถวายการต้อนรับที่ทุกท่านนะครับได้ให้เกียรตินะครับชาวศรีเกษตรวิทยาแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหามนูญนะครับจิตตปรินายโกท่านหลวงพ่อพระครูประสิทธิคุณวัฒน์ซึ่งได้มาร่วมถวายการต้อนรับขอน้อมถวายการต้อนรับทุกรูปด้วยความยินดียิ่งครับ
สาธุ